เมนูนี้ถือเป็นเมนูที่ดีอีกเมนูหนึ่งที่มินอยากจะแนะนำให้ลองทำ ก่อนอื่นเราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันก่อนนะคะ ก็จะใช้พริกขี้หนูกระเทียมรากผักชีโขลกให้พอแหลก แล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลสักเล็กน้อย น้ำเปล่าและน้ำมะนาว และน้ำปลาที่มินใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาหอยนางรมไลท์สูตรลดโซเดียมมาในขวดไซส์มินิน่ารัก
ที่มา
และหาซื้อง่ายได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้าน ไม่ว่าจะซื้อเป็นของฝากหรือพกไว้ติดตัวเวลาไปกินอาหารนอกบ้าน ก็รับรองว่าสะดวก เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวเราจะมาทำซี่โครงหมูต้มน้ำปลากัน ตั้งหม้อเติมน้ำนะคะ เสร็จแล้วใส่กระดูกหมูลงไป เราจะใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยว หลังจากนั้นนะคะ ใส่ใบเตยกระเทียมรากผักชีพริกไทยน้ำตาลมะพร้าวเมนูต้มน้ำปลาก็ต้องใช้น้ำปลาแท้
และ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาหอยนางรมไลท์สูตรลดโซเดียมขวดนี้ และอย่าลืมเติมซีอิ๊วแดงเพื่อแต่งสีสักเล็กน้อย และน้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาหอยนางรมไลท์สูตรลดโซเดียมขวดนี้นะคะ นอกจากลดโซเดียมลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลและผงชูรส ยังไม่เติมโพแทสเซียม ซึ่งดีต่อสุขภาพมากๆเวลา
พอครบ
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เราก็จะได้ซี่โครงหมูต้มน้ำปลาแบบง่ายๆเลยว่าเมนูนี้หอมฟุ้งไปทั้งบ้านที่สำคัญยังทำง่าย
บอก
และรสชาติอร่อยมากๆ เตรียมจัดเสิร์ฟลงในถ้วยนะคะ แล้วอย่าลืมตกแต่งด้วยผักชีก็เป็นอันเสร็จได้เมนูซี่โครงหมูต้มน้ำปลา กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บ ใครจะกินเป็นกับข้าวหรือจะกินเป็นกับแกล้มก็ตามแต่ใจได้เลยนะคะ